Give it to me like.
สีสดใสมีแต่รุ่นอ้อๆนะครับรุ่นสว น่าจะพร้อมหรือยังครับ คุณปราบปรีชาอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลสุรารีตรงนี้นะครับ ผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่หมู่ 9ท่านศรัทธารัตนปริยานุชนะครับ เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทลูกนิรันดร์ดิวหมู่บ้านก็คือนะครับอดีตรองนายกเทศมนตรีนะครับเหมือนกันนะครับอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลสุรารีท่านรองหันโนใหม่ครับเชิญท่าน จรัสปทุมบูชานะครับในฐานะเป็นประธานชมรมกีฬาฟุตบอลปัจจุบันนะครับได้กล่าวรายงานท่านประธานแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านประธาน
พิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอล กระชับมิตรนะครับประจำปี 2566
I love you.
ท่านประธานชมรมฟุตบอลสุรนารี ครับผมนายธนงปราดปรีชา อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลสุรนารี วันนี้ได้รับมอบหมายจาก ท่านสมยศรัตนปริยานุชอดีตนายกเทศมนตรีตำบลสุรนารีให้มาทำหน้าที่แทนดีใจนะครับดีใจกับทีม ต่างจังหวัดที่มา ร่วมนะครับที่มาร่วมแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรในวันนี้มา 20 จังหวัด
Give it to me like.